สวัสดีครับ ผู้รับชมสู่คู่สู่คน ขอให้มีแต่ความสุขนะครับ คิดสิ่งใดสมมุ่งมาดปรารถนาทุกประการ เอาเสียงลงจักหน่อยครับ <laughs> เสียงแฮงกันแต่ สำเนียงใครแน่พอได้เว้าดิ <laughs> มื้อนี้ก็สิมาเว้า ยกหัวข้อเป็นกระทู้ขึ้นว่า จังซี่มันต้องเฮ็ด จังซี่มันต้องเฮ็ด มันสิเป็นไดพี่น้องป้องปาย เนื้อหาเป็นจังได เจ้าตั๋วอ้าย ตั๋วว่าฮักหมดใจ บ่ทันเท่าใด เจ้าก็ไป มีผู้บ่าวใหม่ จังซี่ต้องเฮ็ด จังซี่ต้องเฮ็ดให้สาแก่ใจ แม่นบ่ <laughs> พี่น้อง มันสิไปแบบนี้บ่ สิไปแบบใด โซกซ่อนไปทางใดก็ต้องติดตามเนี่ย <laughs> จังซี่มันต้องเฮ็ด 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 ยกกระทู้ขึ้นสีมาอธิบายขยายความเลยครับ รัสเซียรบกับยูเครนเนี่ย ณ บัดนั้นจนถึงบัดนี้ก็ยังรบบ่เต็มที่ กะกอกกะแกกอยู่ ก็เพราะว่าเกรงใจทางชาติตะวันตก ทางอเมริกา ย้านเขาคว่ำบาตร ย้านเขาคว่ำบาตรจังซั่น ย้านเขาคว่ำบาตรจังซี่ บัดนี้การที่สิไปรบ การที่คิดแล้วก็มารบกับยูเครนนี่ รัสเซียก็คิดว่าต้องถูกคว่ำบาตรแบบล้านเปอร์เซ็นต์ละ แต่บ่คิดว่ามันสิคว่ำบาตรแบบมหาโจร แบบคนไร้การศึกษา แบบคว่ำบาตรแบบว่าผู้ใดฮู้จักประธาน ผู้ใดฮู้จักประธานาธิบดียูเครน ผู้ใดสนิทประธานาธิบดียูเครน ถูกยึดเงินมาจากชาติตะวันตก จากชาติตะวันตก จากชาติอเมริกา อันนี้ถือว่าเป็นสภาพจิตใจที่ต่ำต้อยมากจากทางยุโรปและทางอเมริกา ยึดแต่ภายในประเทศที่เป็นของรัฐบาลนั่น อันนั้นมันพอยอมรับได้ สิส่งเงินส่งทองไปยูเครนบ่ว่ากัน อันนี้จิตใจ โอ้โห สกปรกจกกระเปด คือจังคนมีการศึกษายุโรปอเมริกา <laughs> คนสนิทสนมกับประธานที่คนรู้จักกัน หรือว่าพ่อค้าพ่อขายในรัสเซียยึดทรัพย์เขาหมด อันนี้เบิ่งจังใดก็คือจิตใจโสโครก บ่มีการศึกษา ต่ำสถุนเนี่ย อันนี้ยืนยันเลย เรื่องจริง ถ้ายึดว่าอันนี้เงินของรัฐบาลรัสเซียไปฝากกัน มันยังพออนุโลม แต่นี่ไปยึดพวกคนมีเงินเศรษฐีที่ฮู้จักกับประธานคนนั้น เศรษฐีทั่วโลก นายกรัฐมนตรี ประธานที่ทั่วโลกฮู้จักกับประธานาธิบดี นายกรัฐมนตรี และผู้นำแต่ละประเทศนั่นๆ หมดทุกประเทศครับ มีจุดเดียวที่เฮ็ดให้เบิ่งเลยฮู้แล้วว่า หัวโจกก็คืออเมริกาเบิ่งแล้วนี่ คือย่านสูญเสียอำนาจในการเป็นประเทศมหาอำนาจอันดับหนึ่งของโลกขนาดว่าใส่จิตใจอันต่ำช้าเลยล่ะไปยึดเงินคนที่หูจักกับประธานาธิบดีรัสเซียนี่บ่ถูกต้องครับ แม่นหมามันก็ว่า อวยน้ำจะว่าตั้มหมาต่อไอ้พวกที่เขาเอิ้นสัตว์ลิ้นเงินลิ้นทองมันก็บ่อวยน้ำถือว่าแย่ <laughs> อันนี้ถือว่าบ่ถูกต้องครับถ้าไปยึดเงินรัฐบาลรัสเซียฝากไว้อันนั้นอันนี้หรือในรูปแบบต่างๆในภาคที่มันเป็นมิติที่ยอมรับได้อันนั้นดวงจันทร์จะบ่ว่าจักแม่นแต่ว่าแต่ผู้ใดหูจัก ประธานาธิบดี รัสเซีย นี่ต้องไปยึดทรัพย์หมดต้องบอกประเทศต่างๆอยู่ภายใต้อำนาจของรัสเซียนี่ไปยึดเงินเขาหมดว้าย จิตใจหมามันยังสูงส่งของหมู่เจ้าเลยแต่ที่เฮ็ดแบบนี้บ่ถูกครับ เอาเฮ็ดไปแล้วก็เฮ็ดนะหมู่เจ้าเขาก็สิได้ฮู้ว่าประเทศทั่วโลกฮู้แล้วว่าอเมริกานี่พอไปถึงหน้าไหนหน้านึงบ่ฟังอินหน้าอินผมเลยต่อไป ประเทศมหาอำนาจอันดับหนึ่งของเจ้าบ่มีวันสิเหลือคือเก่าแล้ว เพราะหน้าหมู่ใจหมู่เจ้าบ่มีเลยถ้ามันว่ามันเฮ็ดเกินเลยไป ประเทศน้อยๆใหญ่เขาไปเอียงข้างมาทางรัสเซียน่ะ ก็สิรวมหัวจมได้จนตายเป็นตายเขาไปพุ่นแท้ <laughs> เบิ่งการกระทำของหมู่เจ้าเม็ดนี่คือแสบมากเลย คือมันบ่ถูกต้องเลย รัฐประหารในประเทศไทยล้านล้านเที่ยยังบ่ซัวแล้วล่ะย้ำซ้ำไปยึดเงินคนไหนที่รู้จักประธานาธิบดีรัสเซีย บอกประเทศในอาณาบริวารยึดทรัพย์หมดบ่ถูกต้องครับ เอาตีนหมู่เจ้าคนอเมริกาผู้นำอเมริกาคุณไบเดนนะเอาตีนกายหน้าผากคือจกปากเจ้าของซะก่อนถึงคิดก็ได้บ่ถูกต้อง ไปยึดของสดของเศรษฐีผมก็โอ้ย มันก็เกิดมาในสากลโลกนั่นแหละบ่ ตั้งแต่โคตรพ่อโคตรแม่เกิดมีมนุษย์มาหลายร้อยล้านปีก็บ่ได้อับปีคือจังเขาก็บ่เฮ็ดกันเด้อเขาถือว่ามันอับปี <laughs> มันต่ำซ้ำ มันบ่มีช่องว่างให้เป็นมิตรต่อกันเลย <laughs> แต่มันลบกันได้ <laughs> มาเบิ่งรัสเซียเบิ่ง รบกับยูเครนณปัจจุบันยังรบบ่เต็มที่ รัสเซียอย่างในปัจจุบันนี่ทางฮู้แล้วว่าแม่นว่าสิเสียตัวนั้นเมื่อเข้ามารบกับยูเครนแล้วย่านยุโรปจากความบาดจังซั่นจังซี่ย่านผิดใจผู้นั้นผู้นี้แต่ว่าต้องเฮ็ดเพราะว่าเจ้าของเป็นประเทศมหาอำนาจที่ถอยจนไปยุหน้าเหวแล้วถอยจนมีถอยแล้วเขามาเฮ็ดก็ต้อง เขาพอเขามาเฮ็ดปั๊บก็ย่านนั่นพะวงนี่พะวงนี่ พระวงนั้นพะวงนี่ก็เหมือนกับว่าประเทศรัสเซียนี่บ่แข็งแกร่งให้ยูเครนท้าทายอยู่เสมอ ซ้ำบ่หนำทั้งยุโรป ทั้งอเมริกานี่ก็ถือยูเครนนี่เป็นทางผ่านในการรบมันก็ซ้ำสงครามโลกครั้งที่3แล้ว โดยที่ว่ายุโรปและอเมริกานี่ใช้ยูเครนเป็นตัวแทนในการรบ ถ้ารัสเซียสิรบแบบยอกแงกยอกแงกเกรงใจจังซั่นจังซั่นในย่านเขาคว่ำบาตรจังซั่นจังซี่มาถึงณมื้อนี้แล้วเนี่ย ฝากไปบอกถึงรัสเซียเลยเดี๋ยวนี้ยุโรปคว่ำบาตรหมู่เจ้าหมุนอัดแทบบ่มีเหลือบ่มีจักสองทางขนาดว่าในโศกโลกฟ้าตั้งแต่ตั้งสร้างโลกกาแล็กซี่โลกมานี่ เขาบ่เคยเฮ็ดคือจังอเมริกาเฮ็ดเดี๋ยวนี้ไผฮู้จักรัฐมนตรีผู้ใดมีเงินแน่ฮู้จักนะประธานาธิบดีปูตินเขายึดเงินหมด ในโลกบ่มีเลย คือว่าถ้าพูดถึงว่าความเลวมันอยู่ระดับใดก็ยังเว้ายากนั่นตัว คือว่า บ่มีน้ำใจความเป็นคนในการรบจักเม็ดเลยที่อเมริกาเฮ็ดครั้งนี้ในปัจจุบันผู้ใดรู้จักประธานาธิบดียูเครนยึดหมดนั่น ฉะนั้นณมื้อนี้รัสเซียเองที่ลบๆยองๆยังๆอาวุธต่างๆก็บ่กล้าใส่เนี่ย มื้อนี้รัสเซียจงไว้ให้หยังเมืองหลวงของยูเครนจังซี่ เอาไว้มันเฮาให้หยังนั่นถ้าสิเว้าเพราะมื้อนี้นี่ไปย่างเขาคว่ำบาตรเขาคว่ำบาตรทุกกรณีทุกเม็ดแล้ว ถ้าที่เฮ็ดแบบนี้ก็ซ้ำตีงูหลังหักแล้วรัสเซียเฮ็ดหยังก็ต้องเฮ็ดให้เด็ดขาดจะได้จบ นี่คือตัวน้อยๆฝากไปถึงผู้ใหญ่ๆอยู่รัสเซียเลย ที่หมู่เจ้าย่านมองหันหมู่เจ้าย่านมองนี่ย่านเขาคว่ำบาตรมองหันย่านคว่ำบาตรณมื้อนี้เขาคว่ำบาตรหมู่เจ้า 100% เป๊ะ เกิน 100% พร้อมอีกในอันหนึ่งผู้ใดรู้จักประธานาธิบดี ปูตินยึดหมด อันนี้กลายเป็นเลวซ้ำ <laughs> นี่มัน 100% นี่มันเกิน 100% ไอ้ที่เกิน100นี่คือไปยึดเงินคนที่รู้จักประธานาธิบดีปูตินที่มีเงินมีทองเนี่ยนี่ยึดไปอยู่ไสยึดหมด อันนี้คือสัตว์เดรัจฉานกับบ่เฮ็ด ในสงครามมันก็ต้องมีผู้นั้นผู้นี้มีผู้ฮู้บางคนเขาอาจจะบ่ฮู้ส่วนเลยอันนี้ถ้าผู้ใดมีเงินฮู้จักประธานาธิบดีว้าย ทุกๆประเทศในประธานาธิบดีผู้นำแต่ละประเทศนี่ฮู้จักเศรษฐีในแต่ละประเทศนั้นประเทศนั้นหมด นี่คือเรื่องจริงที่ว่ามันฮู้จักตั้งแต่อันเท่าอันพ่อใหญ่ปูตินฮู้จักเศรษฐีเมืองไทยนี่ก็ฮู้จักเศรษฐีมันสู่คน ประเทศอื่นๆนี่นายกรัฐมนตรีผู้นำแต่ละคนฮู้จักมหาเศรษฐีในประเทศนั้นหมด นี่ถือว่าหมาว่าแดกเขาเนี่ยที่เฮ็ดนี่เฮ็ดจะได้ยอมรับบ่ได้ดอกมีแต่เขาที่สั่งอเมริกาเกินไป มีไปเฮ็ดลักษณะแบบนี้ <laughs> โอ้ย ฉะนั้นรัสเซียรบกับยูเครนน่ะ ที่ผ่านมานี่ย่านเขาระเบิดเต็งๆกับบ่กล้าใส่ทั้งที่ว่าระเบิดอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยถ้าใส่เต็มๆเนี่ยยุโรปกับอเมริกามันคู่ต่อสู้หมู่เจ้าเลยเลี้ยงอาวุธเด้ ถ้าว่าเลี้ยงเศรษฐกิจถูกเขาบีบหมู่เจ้าก็หำห้อยคือกันรัสเซียนั่นก็เข้าใจ แต่ <laughs> เลี้ยงอาวุธหมู่เจ้าบ่ได้แพ้เหนือก็อเมริกาเหนือก็ยุโรป ก็บ่ได้คิดเยาะยงให้ไปรบกับยุโรปรบกับอเมริกาดอก ในเมื่อต่อต้นปัญหามันอยู่ยูเครนน่ะ ต้นปัญหากำเนิดปัญหามันอยู่ยูเครนน่ะแต่หมู่เจ้ารบย้อนๆแยะๆย่านเขาคว่ำบาตรทั้งที่เขาคว่ำบาตรหมู่เจ้า 100% เกินร้อยแล้วเกิน limit ไปแล้ว ไอ้ที่เกิน limit ข้อหนึ่งที่เห็นนี่ก็คือผู้ใดรู้จักประธานาธิบดี ปูตินที่มีเงินไปอยู่ใส่ยึดทรัพย์หมดนี่ทั่วโลกในจักรวาลเนี่ยเขาก็บ่เห็นกันหรอก <laughs> มีแต่อเมริกาเหรอเห็น ยุโรปก็ไม่เห็นหรอกก็สิมีอเมริกากับอังกฤษ สองตัวนี่ <laughs> สองประเทศนี่เขาเข้าขากัน <laughs> ใหญ่ละจมมาลงทีละ ฉะนั้นเมื่อต้นปัญหามันอยู่ยูเครนเนี่ยลบไปถ้ามันลบยังยักยานเขาตัวนี้ยับไปย่านเลยเพราะว่าเขาปิดประตูหมู่เจ้าหมดอเมริกานี่บ่ยอมแล้วมีแต่ที่เพิ่มมาตรการ เงินหมู่เจ้าต่างๆที่เป็นของรัฐบาลก็โดนยึดหมดล่ะ จบปัญหา เดี๋ยวนี้มันต้องตีงูไม่หลังหักยูเครนกระบอกเสียงยูเครนที่เป็นรัฐบาลยูเครนอยู่ไสนี่ถล่มไม่เรียบไปเลยในเมื่อมันถึงปานนี่ล่ะตีงูอย่าตีหลังหัก มองนี่มันเป็นมองสร้างปัญหาให้มันจบอยู่นี่จบแล้วพวกนี้ที่ไปยุพัดที่ในสามหัวมันนี่มันสิสะดวกก็นี่มู่เจ้าที่พัฒนาราบรื่นก็นี่ทุกอย่างที่คุยกันง่ายขึ้นก็นี่ณชั่วโมงนี้รัสเซียต้องตีงูไม่หลังหักคือเหยียบแบนเลยบ่ให้หัวงูโผล่ขึ้นมาได้ ถ้ามันลบยกยกอย่างเงี้ยคือรัสเซียลบแล้วย่านเขาคว่ำบาตรทั้งที่เขาคว่ำบาตรจนเกินเต็มเกินร้อยมีมิลล่ะมีพูดแล้ว บักปอบนั่นกับอันบักลิงกังมันก็ง่ายไปหันใส่โลกโซเชียลนี่ใส่โลกโซเชียลหัน มันบ่คิดว่าประชาชนบ้านมันตายทั้งสี่ด้วยนะ <laughs> นั่นแหละครับฝากไปถึงรัสเซียเลยตีงูจะตีหลังหักจบอยู่ในประเทศนี้บ่ต้องทำลากยาวไปอเมริกาสิขนอาวุธไปเรื่อยหังสินั่นไปเรื่อยยุโรปหังสิต่อปากต่อคำไปเรื่อยตีงูตีตายแล้วโตปัญหาตายแล้วอย่างอื่นก็จบหมดคุยกันอะไรวะเนี่ย คนในประชาชนในเห็นก็คุยไง หมากมันมาแบบนี้แล้วมันบ่มีเป็นหมากอื่น เนาะ ตีงูอย่าตีหลังหักบ่นี่ เมืองหลวงยูเครนที่กระจายไปต่างๆจัดการให้เรียบร้อยรถยึดให้หมดจบปัญหาอยู่ในยูเครนให้ได้ แม้ว่าที่มีการจัดตั้งรัฐบาลพลัดถิ่นกับบ่หนักหนาสาหัสหมู่เจ้าผู้ใดเข้ามาลูบดาวเทียมหมู่เจ้าเป็นตาบักนัด อาวุธหลายๆที่หมู่เจ้าพัฒนาออกมาใส่เนี่ยที่ย่านเขาคว่ำบาตรแล้วนี่เขาคว่ำเต็มทีแล้วฉะนั้นอย่าไปย่านขนกันมาใส่บ่นี่ ไอ้ที่ตัวหลายๆน่ะ ให้เปิด15มักเอาออกมาใส่บางเตี้ยบัก200ตันน่ะ ตั้งเด่นไปประเทศที่มันยุนะ ประเทศละ6ลูก <laughs> 200ตันน่ะ ก็ได้ตัวนั่นแหละครับฝากไป รัสเซียครับ ให้มันจบอยู่ยูเครนเดี๋ยวนี้ท่านต้องเต็มที่แหละ ตีงูอย่าไปตีมันหลังหัก ปัญหามีต้องจบอยู่นี่ถ้าท่านเฮ็ดกองแกงกองแกงสิโอ้ยเขาสิยูเครนสิแหละ พวกท่านย่านบ่ว่าเขาสิคว่ำบาตรพวกท่านแล้วนี่เขาคว่ำบาตรพวกท่านนี่เกินร้อยแล้ว ฝากไว้ซ้ำนี่แหละ <laughs> ปันเจ้าของเป็นเสนาธิการแล้วนั่น <laughs> แม่นแล้วไปปล่อยให้ประธานาธิบดียูเครนไปด่ารัสเซียมองกันด่ามองนี่มองนี่ คนที่หูว่าอยู่รัสเซียน่ะรบจริงรบ 100% ถ้าอาวุธ ยุทธวิธีในการรบเนี่ยมันใส่ได้บ่เต็มร้อยเพราะมันไปพะวงกับประเทศนั้นประเทศนี้ย่านเขาคว่ำบาตร เดี๋ยวเนี่ย คนที่วงในมันหูมันน่ะ มามันยังหูเลยว่ารัสเซียนี่ยกทัพยกสืบไป คือจังมหากาพย์มหาการมหาหมีไงแต่มันรบอีหลีนี่มันรบไม่ได้เต็มทีเพราะมันเกรงใจประเทศในประเทศนี้ย่านเขาคว่ำบาตร เดี๋ยวนี้รัสเซียอาจจะหัวเขาคว่ำบาตรพระเจ้าเต็มร้อยแล้วรบรถจัดการให้เรียบร้อย ประธานที่เขาปัจจุบันจะย้ายไปอยู่ใส่กระซ้าหัวมันน่ะจัดให้อยู่หันแล้วก็ให้เขาจัดการกันไปมู่เจ้าสรุปเลยก็สรุปหมดให้มันมามีปากกระบอกเสียงในยูเครนเลย จบบ้าบ่เนี่ยจบครับ ผมไม่อยากเล่าเรื่องอดีตทั้งยุโรปรบกันตั้งสมัย 700-800 ปีก่อน พระเจ้าหนึ่งกับพระเจ้าหนึ่งมู่เจ้าน่าจะหู้ผมจะบอกเลยที่แรกก็เป็นรบแบบยังสี่ละรัสเซียนี่แหละ เพราะจัดการจริงๆมันถึงชนะประเทศอื่นก็ต่อบ่ได้เพราะมันจบอยู่นั่น สิมาปล่อยให้อันหัวเชี่ยแลนไปหันแลนไปนี่ไปขอบริจาคอาวุธผู้นั้นผู้นี้ทั่วโลกขอบริจาคไว้อย่างเดียวปักปั๊มว่ารบชนะรัสเซียซุมือซุมือว่ารบได้เปรียบรัสเซียซุมือถ้าได้เปรียบซุมือมึงไปขอทานแม่มึงทั่วโลกบวน <laughs> แล้วก็ไปฮ้องอูดฮ้องโอยว่ารัสเซียบุกไปหันไปนี่คำบอกคำจามันนี่โอ้ยปันบักเสียงเมียงพอจบฝากไว้ซ้ำนี่เนาะครับ <laughs> มาถึงจีนมาเนี่ยประเทศจีนนี่ ประเทศจีนนี่ สาธารณรัฐประชาชนจีนนี่ครับที่อยู่ใกล้เขาเนี่ยมีเงินผมคำนวณว่ามีเงินที่ฝากอยู่ในต่างประเทศมีทรัพย์สินเฉพาะสกุลดอลลาร์ในต่างประเทศราวๆ33 ล้านล้านดอลลาร์ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย ที่ฝากไว้อยู่ในอเมริกากับธนาคารสวิสนี่บ่นับ มูลค่าต่างๆกับคนจีนที่ไปค้าขายร่ำรวยอยู่ต่างประเทศ เฉพาะเงินที่เป็นเงิน งบเงินของรัฐบาลนี่เนาะ ต่างๆเนี่ยน่าจะ33 30ก็เอา30ก็ล้าน ล้านดอลลาร์ ที่ฝากไว้ทั้งสวิตกับอเมริกา นี่กับพี่น้องป้องปายรัฐบาลจีนต้องหาทางเอาเงินกลับหมดพวกนี้ ต้องหาทางส่วยลงมากลับคืนสู่จีนหมดจังใดหมู่เจ้ากันหนีบ่ ทะเลจีนใต้มหาสมุทรแปซิฟิกแถวทะเลจีนใต้หมู่เจ้าหนีบ่ออกแท้ ประเทศตะวันตก ยุโรปโดยอเมริกาแต่เขาหมายหัวไว้แล้วเนี่ยเขายุไว้แล้วเนี่ย จังใดหมู่เจ้าก็หนีบ่ออก ผมถือว่าเป็นประเทศใดในทะเลจีนใต้ คงว่าเป็นประเทศไทยหรอก <laughs> <laughs> ว่านั้นบ่แม่นประเทศไทยก็บ่ใช่เป็นประเทศใดดอกในอาเซียนเฮานี่เก็บเป็นตายหมดคือกันเป็นห่วง แต่ว่าทะเลจีนใต้จีนก็ต้องฮู้อเมริกาว่ามันสิเกิดที่ประเทศใด ฉะนั้นประเทศจีนนี่แม่นว่าสิมีศึกบ่มีศึก ดึงเงินที่อยู่ในต่างประเทศสวิตอยู่อเมริกาของประเทศจีนดึงกลับมา สิอยู่ในรูปแบบ ทองคำก็ได้อยู่ในแบบตราสารต่างๆหรือจะผลิตเงินขึ้นใหม่ แล้วก็เอาทองคำต่างๆทายจากต่างประเทศ มา เป็นทุนสำรอง บอกง่ายๆเนาะจีนพิมพ์ขึ้นมาให้ได้33ดอลลาร์นั่น33 30กว่าล้านดอลลาร์เนี่ยแล้วก็เอาทุนโยกทุนเอาทองคำจากต่างประเทศมาเป็นทุนสำรองตัวนี้ทายลงมาตัวนี้ ง่ายๆนี่บ่ต้องให้พวกกันนักเศรษฐศาสตร์ด้านธนาคารอุขีดากแดงมาบอกมันยาก ดวงจันทร์บอกนี่ง่ายๆโลดถ้าเฮ็ดได้ <laughs> หรือในรูปแบบอื่นไหนเหมือนนั่นน่ะดึงเงินท่านกลับมาเลยครับถ้าบ่จังสั่นถ้าเกิดมื้อนึงเขายั่วยวนท่านเกิดสงครามในทะเลจีนใต้ เงิน30กว่าล้านล้านดอลลาร์นี่สร้างประเทศซ้ำประเทศไทยได้ประเทศนึงหมดเนี่ย ในประเทศสร้างประเทศไทยสร้างประเทศลาวสร้างประเทศพม่าในคราวเดียวกันได้3ประเทศพวกนี้เงิน33ล้าน ล้านดอลลาร์ <laughs> แต่งเมียหน่อยได้10ล้านล้านล้านคนหมดเลย <laughs> ถ้ามีเงิน30กว่าล้านล้านดอลลาร์คือจังตกลงกันมีนี่ สิมีเมียหน่อยสิมีเมียทุกประเทศเลย <laughs> แต่งประเทศละ100ล้าน ดอลลาร์พอไผสิบ่เอาเนาะไผแต่งงานกับดวงจันทร์ตะวันทองกัน100ล้านดอลลาร์จดเตือนว่าแต่งทุกประเทศมีจักประเทศแล้วก็10ประเทศ แค่110ประเทศ ก็แค่ 2-3 หมื่นล้านดอลลาร์หนึ่งคันมันมี33ล้านล้านดอลลาร์ที่หอบแต่งเมียเลย100ล้านดอลลาร์แต่งแต่ละสินสอดแต่งทุกๆประเทศเลยหาเมียทุกประเทศเลย <laughs> โอ้ยก็สิม่วนคักสนุกใส่เงินกันที่ใส่เงินแม่มอย่างเดียวเลย <laughs> โอ้ยมีเมีย199คน190กว่าคนทั่วโลกแต่งคนละ100ล้าน10คนกับ1,000ล้าน100คนก็แค่หมื่นล้าน อีก90%ก็แค่ 8,000 ล้าน 18,000 ล้านดอลลาร์เองโอ้ยแต่ข่อยมีเงิน33 30กว่าล้านล้านดอลลาร์ว้ายข่อยมีเมีย190คนเอางามที่สุดในประเทศนั่นแล้วก็แต่งคนนั้น100ล้านดอลลาร์ไผสิบ่เอา100ล้านดอลลาร์ก็ 3,000 4,000 ล้าน <laughs> <laughs> เว้าเรื่องใต้สะดือนี่ มันมีเงินแทนว่าสิไปทำบุญทำทานดวงจันทร์คือเป็นพระอาจารย์จังซี่นะที่ว่าข่อยมีเงิน30ล้านล้านนั่นล่ะข่อยสิไปสร้างวัดสร้างโบสถ์บริจาคให้ผู้ ชาวโลกที่ประเทศไหนที่ยากจนประเทศไหนที่มีสัตว์หลายๆที่มีป่าสงวนบริจาคก็ไปนี่ก็สิเฮ็ดคือกัน ส่วนที่เหลือเนี่ยมันเหลือหลายแล้วเอาไปเฮ็ดบริจาคให้หมด ประเทศละพันพันพันล้านนั่นล่ะเอาไปพัฒนาในด้านดูแลสัตว์ยากสัตว์ต่างๆเด็กน้อย ผู้ยากจนทั้งหลาย คืออันดับแรกก่อนสิไปจุดนั้นคือเอา100 ล้านไปแต่งเมียซะก่อน <laughs> การแต่งเมียให้มันจบซะก่อนแต่งคนละ100 ล้าน100 ล้าน100 ล้าน190ประเทศก็190กว่าคน หมื่นกว่าล้าน แล้วก็บริจาคอีก ประเทศละพันล้านพันล้านพันล้าน ก็หมื่นกว่าล้านก็หมดไปแค่30,000กว่าล้าน แม่นบ่ล่ะโอ้ประเทศก็พัฒนาขึ้น30กว่าล้าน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  พี่น้องป้องไปกินรัฐบาลผู้นำต้องหาทางถ่ายเทกลับมาประเทศจีน ผมทำนายเลยผมทำนายเก่งก็นุสตาดาโมดิกถ้าเรื่องแบบนี้ มันหนีบ่ออกแท้แน่นอนถ้าเขาได้หมายหัวหมู่เจ้าปานนั่นแหละ ฮะถ้าเขาได้ยุยงหมายหัวจะได้กินไต้ปานนั่นแหละสมมุติอาวุธหมู่เจ้าก็บ่ได้ด้อยก็ทั้งพุ่นเอาเงินหมู่เจ้ามาเสียดายแทน บัดนี้ผู้ใดหูจักประธานาธิบดีจีนถ้าเกิดมันมีปัญหาทะเลจีนใต้ เงินทองหมู่เจ้าที่อยู่ต่างประเทศต่างๆต้องหักหวนกลับมาประเทศจีนไว้เลยครับ เพราะประเทศอเมริกาเขาเป็นประเทศมหาอำนาจเดี๋ยวนี้จีนเนี่ยแม่นสิอยากเป็นบ่อยากเป็นประเทศมหาอำนาจโดยวิวัฒนาการในด้านนวัตกรรมในด้านการค้าขายในด้านต่างๆมันขึ้นมาเองจนเท่าเทียมอเมริกา ในทุกมิติเลยปัจจุบัน <laughs> แล้วอีกอย่างหนึ่ง พอรัสเซียก็ไปมีปัญหากับยูเครนถูกแอนตี้หมดจีนก็ถูกมองว่าบ่ได้ไปเป็นลูกน้องลูกแหล่งให้อเมริกา คือจีนอเมริกาสั่งหน้าสั่งหลังจีนคือสมัย 30-40 ปีบ่ได้สมัย 30-40 ปียอมรับผมเกิดทัน 40-50 ปีนี่อเมริกานี่40 ปีนี่จีนนี่สามารถสั่ง อเมริกาสามารถสั่งจีนสั่งนั้นได้สบายสบายเลย40 ปีก่อนนะ แต่ปัจจุบันมันเปลี่ยนมุมแล้วในเมื่อจีนเป็นประเทศมหาอำนาจที่ถูกอเมริกานี่ละแวงอยู่เรื่อย ถ้าท่านบ่รีบ หาวิธีการเอาเงินตั้ง30กว่าล้าน ล้านดอลลาร์มาเนี่ย <laughs> ท่านก็สิโดนยึด คือจังรัสเซียเห็นบ่ อยู่ประเทศไหนมันตามกันไปยึดมันเหมือนกับว่ามันใหญ่ผู้เดียวอเมริกานั่น <laughs> ตำรวจโลกกฎหมายบ่สนใจเลยมันเชียดมานั่น มันถือว่ามันถูกหมดด้านประชาธิปไตยนั่น เหรียญหนึ่งประชาธิปไตยเนี่ยเหรียญบาทมันต้องมีประชาธิปไตยประชาธิปไตย มันก็บ่พอบาทที่แต่มีประชาธิปไตยมันถูกหมดเนี่ยเพราะว่ามันต้องมีขาวและดำถ้าเสียวถูกแบบประชาธิปไตยแบบอเมริกาหมดอเมริกาเลยบ่พอบาท <laughs> เป็นบ้ามหาอำนาจอยู่แบบนี้เลย <laughs> บ่พอบาท ถ้ากลางคืนมันมีกลางวันมันกลางคืนก็บ่พอบาท มันก็สิเป็นกลางคืนแบบ ถ้าไสยศาสตร์ทางไทยก็บ่พอบาทแบบเพิ่มเพิ่มปั๊มปั๊มแบบอภินิหารหลายอยู่ดอกก็คือท่านพระราหูน่ะ <laughs> ยกไป <laughs> คือพระราหูน่ะ นั่นแหละครับ เบิ้ง ที่ผ่านมานั่น เขาจีนต้องเบิ้งรัสเซียเป็นต้นแบบเลย ถ้ารบหรือมีปัญหากับอเมริกาถึงขนาดนั้นโดนเฮ็ดปู้ยี่ปู้ย้ำซ้ำไหน ก็พอทนได้เต้าเลียงที่ดวงจันทร์ตะวันทอง เริ่มสั่งอเมริกาไปนิดๆนั่นก็เลยว่าโอ้ผู้ใดหูจักประธานาธิบดีปูตินต้องยึดเงินหมดมันบ่แม่นเลย ขนาดว่าผมเป็นคนที่บ่มีการศึกษาต่ำต้อยปานนี้นี่ ผมยังคิดว่ามันบ่ใช่ มันนี่พวกหมูหมาปลาควายเหี้ยสัตว์ทั้งหลายทั้งโลก มันก็ย่อมคิดคือดวงจันทร์แหละว่าโอ้ยอเมริกาเฮ็ดบ่เป็นบ่แม่นแล้ว บ่ได้แยกแยะในสิ่งที่มันใช่หรือบ่ใช่เลย คือเฮ็ดเพื่อความสะใจของซื่อๆนี่ มันที่ได้ทำความโกรธแทนที่ว่าที่ผูกมิตร ที่จริงอเมริกาต้องผูกมิตรในบางสิ่งบางอย่างไว้อันนี้บ่มีเลย คิดว่าต้องชนะยุยังแต่แข็งเลยยูเครนก็เล่นไป <laughs> ชนะลบ ทำลายอาวุธ เบื้องที่มันเขียนไว้ทำลายอาวุธของรัสเซียว่าท่านถ้ามันเป็นประตามมันบอกมันเหมือนประเทศรัสเซียแหละอาวุธที่มันทำลายแต่ปัจจุบันรัสเซียจะยึดประเทศมันเหมือนไปเหลือแต่กรุง เมืองหลวงของมันยูเครนที่ให้บักปอบมันเบ้าเทหน้าเทหลังไปขอบริจาคทั่วโลก <laughs> นี่คือเรื่องจริง รัสเซียยังก็ต้องเดี๋ยวนี้เขาเฮ็ดหมู่เจ้าจนเหยียบย่ำหมู่เจ้าจนความบาดทุกมิติแล้ว ตีงูจะตีหลังหักกรุงเอาไว้หยังกรุงไงเขานั่น จบปิดบัญชีจบรถ ในเมื่อมันเข้าไปในบวกน้ำเนี่ยหมู่เจ้าเฮ็ดไหนมันก็เปียก หมู่เขาก็ว่าหมู่เจ้าแล้วมันสิดีสิถอนทับเขาก็ว่าหมู่เจ้าจบไปมันเปียกต้องหันรถ นี่สมัยก่อนก็มีลักษณะที่รัสเซียเข้าไปรบกับยูเครนสมัย 700-800 ปีประวัติศาสตร์ในแถวยุโรปบ้านหมู่เจ้าก็ลองศึกษามันลักษณะแบบกันต้องตีงูจะตีหลังหักต้องตีให้เรียบร้อยเลย <laughs> เอาเว้าเรื่องกินนี่วกเข้าไปทั้งพุ่นนี่ <laughs> เนี่ยครับพี่น้องป้องไปตะกี้ผมกับย่านถ้าจีนรบกับรัฐอเมริกาเนี่ย เพราะว่าสมัย10 นี้10 ปีก่อนเนี่ย ถ้าว่าอันอเมริกาหึงหึงสกิมอะไรผมบ่อยากพิจารณาบ่อยากให้จีนรบเลย ย่านที่ตูนจีนพอตะกี้จีนห้างสั่น <laughs> ด้านอาวุธกับอเมริกาหลายปัจจุบันนี่ข้อมูลลึกๆแล้ว <laughs> ทางรัสเซียถ่ายทอดนวัตกรรมด้านต่างๆ ให้จีนแบบทิ้งทวน บ่ปิดบ่บังบ่อำพรางอย่างนี้ให้ไปพัฒนากรรมใหม่เอาทุนสร้างเอาว้าย ลบโลดบ่นี่ <laughs> ถ้าสิลบก็เอาเงินเอาทองหมู่เจ้ามาซะก่อน30 กว่าล้านล้านดอลลาร์นั่น ถ้าบ่เอาขอสิไปเอาโอ้ยแต่มันข่อยมีซ้ำนั่นข่อยสิไปแต่งเมียก็ข่อยมาแล้ว <laughs> ประเทศละคนละคนประเทศละร้อยล้าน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 190 ล้าน190ก็ประเทศก็แค่19,000 9,000กว่าล้าน33 ล้าน ล้านดอลลาร์ <laughs> เหลืออีกเศษขนมันยังเหมือนอยู่ หลังจากแต่งแล้วก็เฉลิมฉลองบริจาคเงินอีกประเทศละพันล้าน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 นั่นล่ะก็แค่19,000 ล้านก็นั่นล่ะ <laughs> มหาเศรษฐีดวงจันทร์ที่บริจาคเพื่อเอาเงินมาล้านไปใส่ในเกี่ยวกับนี้ เด็กกำพร้ายากจน ในการบูรณาการการศึกษาให้เด็กที่ด้อยโอกาส อีก500 ล้านประเทศนั้นไปบูรณาการในด้านสัตว์ที่ขาดการดูแล ที่เขาเรียกว่าpoor power อหย่างมู่เนี่ยคือ พวกหมา homeless dog พวกเนี่ยมู่เนี่ยหลายๆมู่เนี่ย เอาไปสั้นวันทว่า <laughs> คลิปนี้มันไม่อย่างไรครับมาเว้าเนาะหัวมันซื่อจังซีต้องเฮ็ด จังซีต้องเฮ็ดซื่อๆบ่มีนาสาระหยัง เว้าเรื่องกันเสียก็เว้าเรื่องจีนน่ะ ผมมาประเทศจีนหนีบ่ออกดอก ทะเลจีนใต้นี่ จังไดเขาก็ยั่วให้หมู่เจ้าอยู่แล้ว เงิน33เงิน30กว่าล้าน จุดล้านดอลลาร์30 ล้านจุดล้าน30กว่าล้านจุดล้านดอลลาร์ หาทางออกมา ผลิตเงินขึ้นมาก็ได้ ออก ทองคำเอาญี่ปุ่นโอนมาเป็นทองคำ สำรองอย่างโอ้ย <laughs> เป็นทุนสำรองง่ายๆเฮ็ดรถครับ พวกนั้นมันหนีบอก แต่เขาได้หมายหัวเอาปูนการ อันหน้าผากผู้เจ้าไว้เพราะนั่นน่ะประเทศจีนเลย ขนาดผมมันสมองท่านี้ผมยังอ่านเกมออกเลย เขากับพยายามที่หาอาวุธสู้กับมันเขาก็สิพยายามหาหมู่ประเทศเดี๋ยวนี้หาประเทศที่ติตั้งฐานขีปนาวุธที่มีหัวรบนิวเคลียร์อยู่ในอาเซียนอยู่ในเอเชีย ประเทศไหนก็บ่เอาก็สิ น่าจะได้ก็สิอยู่ในประเทศญี่ปุ่นนี่แหละ <laughs> จังไหนอันนี้ก็ ผมเดาของผมเอง บ้านนี้ อีกหลายๆด้านนี่ก็เขาก็หาแนวทางสิบล็อกจีนในการคว่ำบาตรให้เต็มที่ สำหรับรัสเซียหรืออาจจะเต็มที่ก็นั่นก็ได้ถ้าเต็มที่ก็นั่นก็บ่มีแล้ว ที่คว่ำบาตรกับรัสเซียก็โคตรเต็มที่หมดแล้ว <laughs> ถ้าเต็มที่ ไล่ทูตก็ยังมาเต็มที่ไปไหนนี่อันนี้หูจักนั้นประธานาธิบดีประเทศรัสเซียมันยึดทรัพย์หมดเนี่ยโอ้ <laughs> โอ้ยเนาะฝากถึงประเทศจีนซ้ำนี่แหละ พี่น้องป้องไปถ้าในรอบบ่น่าจะโดนหรอกถ้าและลักษณะแบบ ถ้า ในทะเลจีนใต้น่าจะ ละอุ ก็หวังว่า รัสเซียก็คงจะปิด งานให้จบยูเครน ถ้าที่แบบนี้ถ้าที่ปิดก็คือต้องตีงูให้อย่าตีงูให้หลังหักครับ เมืองไหนที่บัญชาการอยู่ซุมื้อเนี่ยต้องจบต้องไปจบเมืองนั้นเลย ถ้าปล่อยไปแบบนี้ก็ที่ปล่อยให้เขาเบาที่หลากเลี้ยแบบนี้แหละ <laughs> เนาะครับพี่ใหญ่มี กล่าวเชียร์เจ้าเด้อ <laughs> จีนเองกับจีนใต้นี่ก็โอ้ แต่ในเขาก็สัตว์หมู่เจ้าอยู่แล้วล่ะหาทางเอาเงิน <laughs> หมู่เจ้ากลับมาให้ได้30 กว่าล้านล้านดอลลาร์ต้องหาทางเอากลับมา เจ้านี่ต้องอดต้องนิ่งเอาเงินหมู่เจ้ากลับมาซะก่อน <laughs> เอาไม่ค่อยแต่งเมียยัก30,000 ล้านเนี่ยติ <laughs> ฝันนี่ฝันนี่ได้ฝันกันวันบาทนึงยังมามีกองแกงกองแกงตื่นเช้าขึ้นมานี่ <laughs> เอาคลิปนี้เพิ่มมีอะไรครับมาบอกหัวมันสิ นะครับเนาะขอมีความท้ายคลิปนี้ขอมีความสุขทุกคนครับพบกันคลิปหน้าเลยครับผม